ไอ้เพื่อนนั่นขยะนี่หว่า
เอองั้นเราไปช่วยเก็บดีกว่า
ไป
สวัสดีค่ะ นี่นะคะเป็นนวัตกรรมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ มีชื่อว่า
คิกี้บูบูค่ะ สำหรับนวัตกรรมตัวนี้นะคะ เราสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การคัดแยกขวดพลาสติกและขวดแก้วออกจากกันนะคะ เนื่องจากในโรงเรียนของเรามีขวดแก้วและขวดพลาสติกที่เยอะมาก เราจึงต้องการที่จะนำไป ใช้ในการ รีไซเคิลนะคะ เราจึงสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ในการประหยัดเวลาของการคัดแยกขยะไปรีไซเคิลค่ะ
หลังจากที่หนูได้ทำกิจกรรมนี้นะคะ รู้สึกว่ามันทำให้คนในห้องนะคะ มีความสามัคคีกันมากขึ้น ได้ทำงานร่วมกันบ่อยๆก็จะทำให้มีความรักใคร่กันในห้องมากขึ้นค่ะ
รู้สึกภูมิใจค่ะ ได้ทำงานสำเร็จ ได้ร่วมมือกับเพื่อนๆค่ะ
รู้สึกว่ารูปภาพมันวาดยากมากค่ะกว่าจะ แต่ละอันมันวาดยากมากจริงๆค่ะ
รู้สึกว่ารูปภาพแต่ละอันที่เราวาดขึ้นมามันสวยมากค่ะ
มีความรับผิดชอบมากขึ้น มีความมีระเบียบค่ะ
เดี๋ยวครับเพื่อนมีความสามารถกันทั้งทุกคนเลยครับระบายสีแล้วก็พวก วาดภาพครับ
ภูมิใจค่ะที่คนในห้องได้ช่วยกันคิดช่วยกันทำค่ะ
ภูมิใจครับ การเอา ชิ้นงานนี้ไปต่อยอดครับ
รู้สึกภูมิใจกับนวัตกรรมชิ้นนี้ครับ
และนี่นะคะคือนวัตกรรมชั้นเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ที่บูบูค่ะ